Output อี พี ที่สิบเอ็ด สาม เป้าหมายแรกของการออม สวัสดีครับ ผมปักกี้คนเดิมที่หายไปนานนะ นึกคอนเทนต์อะไรไม่ออกก็หยิบเล่มนี้มาเลยครับกับ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง บาย จักรพงษ์เมธพันธ์ ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับ ตีพิมพ์ครั้งแรกเลยนะครับเล่มนี้ ผมไม่ได้เอามาเป๊ะๆนะ แต่ก็มีหลายอย่าง แต่ก็มีหลายคนมาถามผมเหมือนกันนะครับ ว่ามีเงินก้อนเอามาลงทุนอะไรดี ถ้าเป็นผมตอบตามปกตินะก็คือ
เรื่องของมึง
แต่โค้ชหนุ่มเนี่ยตอบกลับมาแบบนี้ครับว่ามีเงินสำรองฉุกเฉินหรือยัง เพราะมันสำคัญมากครับ ทำได้อีกคลิปหนึ่งเลยนะ โค้ชหนุ่มบอกว่าเราควรแบ่งเงินออมเป็นสามตะกร้าดังนี้นะครับ หนึ่ง ตะกร้าเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจส่งผลกระทบกับการเงิน สอง ตะกร้าเงินสำหรับวางแผนเกษียณรวย เป็นแหล่งสะสมเงินไว้ใช้ยามเกษียณ สาม ตะกร้าเงินเกษียณเร็ว อันนี้ไว้ลงทุนสินทรัพย์ที่มีความมั่งคั่งครับ หรือมั่นคงนะ แต่ถ้าเป็นสามเป้าหมายของผมจะเป็นแบบนี้ครับ หนึ่ง เงินสำรองฉุกเฉินเหมือนโค้ชหนุ่มนะครับ สอง เงินสำหรับลงทุนวางแผนเกษียณโดยลงทุนในกองทุนรวมหรือกองทุนสินทรัพย์ระยะยาวครับ สาม ออมสำหรับใช้หนี้ที่สามารถจ่ายเป็นรายปีได้ครับ เช่นหนี้กยศ เพราะเราสามารถออมในบัญชีฝากประจำสามเดือนได้ครับ แล้วเราได้ดอกเบี้ยทุกสามเดือนเนอะ ดีกว่าเราไปฝากเป็นปีแล้วก็ได้ดอกเบี้ยรายปีครับ ทุกคนมีการออมแบบไหนกันบ้างครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครมีแผนการออมหรือมีเป้าหรือมีเป้าหมายการออมยังไงกันบ้าง แนะนำกันได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์เลย สุดท้ายนะครับ ช่วยกันกดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ อยากอยากถึง หนึ่งพัน ซับแล้ว ขอบคุณครับ